ครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม มื้อนี้มีโอกาสมาเที่ยวนอกบ้านนะคะ แต่ก็บ่ไกลดอกในหัวหินเนี่ยเว้าแล้วก็จะอยากหัวเจ้าของเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นชวนมาเที่ยวเพิ่นว่าเปลี่ยนบรรยากาศพะนะ พี่น้องเว้าเป็นตาอยากหัวบ่โรงแรมนี่ก็อยู่บ่ไกลบ้านเจ้าของออกมาจากบ้านประมาณสิบกิโลพ่อใหญ่ชวนมาเที่ยวพะนะ พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศโรงแรม มีบ้านเจ้าของก็บ่นอนมานอนโรงแรมพะนะเว้าเป็นตาอยากหัวบ่พี่น้องอันนั้นก็โรงแรม ทะเลเด้อจ้ะทะเลพี่น้องเห็นทะเลบ่สระว่ายน้ำกับทะเลถ่ายเอาบรรยากาศมาฝากเย็นสบายอยู่ค่ะ บรรยากาศดีเป็นตามาเที่ยวอยู่ ห่างจากบ้านสิบกิโลพี่น้องเว้าให้ฟังแล้วก็อย่าหัวเด้อพ่อใหญ่เพิ่นอยากมาเปลี่ยนบรรยากาศว่าซั้นอยู่บ้านหลายหลายช่วงนี้ก็บ่กล้าไปทางไหนไกลเพราะว่าย้านโควิด บ้านเรามันก็เริ่มระบาดแรงอีกล่ะ โอไมครอนนั่นล่ะแต่ว่าบ่ร้ายแรงดอกแต่ว่าก็ระบาดหลายก็เลยเที่ยวใกล้บ้านนี่ค่ะ เป็นบรรยากาศ จากนอนบ้านมานอนโรงแรมใกล้บ้าน ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องโรงแรมน่าอยู่อยู่จ้ะ ดอกไม้หลายอยู่เรามีซูเปอร์สตาร์ประจำช่องเลยค่ะนี่ซูเปอร์สตาร์ประจำช่องกำลังย่างไป โอ้ยเพิ่นพ้อกระป๋อม ชี้เบิ่งฮัลโหลฮัลโหลว่าซั่น เออ ต้อง ย่างนำก้นเลาเด้อนี่เนาะ เราต้องย่างนำก้นซุปเปอร์สตาร์ <laughs> บริเวณกว้างค่ะบอง ในโรงแรมนี่ บริเวณกว้างอยู่ เย็นอยู่ยามแลงอากาศเย็นสบายตอนนี้ นักท่องเที่ยวบ่หลายเด้อจ้ะ ห้องมีพันพันห้อง แต่ว่านักท่องเที่ยวบ่หลายก็มีแหน่ประมาณ สิบกว่าห้องนี่ล่ะจ้ะ แต่คนไทยก็หลายเดะมีคนไทยส่วนมากเป็นคนไทยแหละนักท่องเที่ยว ก็บ่บ่ใช่มีต่างชาติเท่าใด โรงแรมใหญ่อยู่ พาย่างบรรยากาศย่างกลับห้อง อืม ย่างนำก้นซุปเปอร์สตาร์เด้อค่ะนี่ ซุปเปอร์สตาร์อีกิว พาเบิ่งต้นไม้อิหยังของเรา แต่ว่ายามวันนี่ร้อนอยู่เด้อพี่น้องร้อน แต่บรรยากาศยามแลงเย็น เย็นสบายอยู่ ทางย่างไปห้องนะ ทางย่างกลับห้อง ถ่ายเอาซุปเปอร์สตาร์ประจำช่อง มาฝาก ร่มรื่นยามแลงนี่ร่มรื่นเย็นสบายเงียบนำ เงียบจ้ะเงียบ ผนังกำแพง ตรงกลางเฮ็ดไว้อย่างงามอยู่จ้ะ ลายผนังงามดี เป็นสระว่ายน้ำข้างบนของชั้นสองจ้ะ กำแพงสระว่ายน้ำชั้นสอง สวัสดีค่ะ อันนั้นก็จะเป็นด้านหน้าโรงแรมด้วยจ้ะ แต่ว่าตอนนี้จะพาเข้าห้องนะจ๊ะ พยายพาเข้าห้อง ก็จะมืด ตรงนี้จะมืดหน่อยนึง ทางขึ้นห้องนะจ๊ะ นำก้นพ่อใหญ่ไปด้วยจ้ะ เขานำก้นพ่อใหญ่ <laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศวิวชั้นสอง แต่ว่าพวกเราพักอยู่ชั้นชั้นสามจ้ะ นี่เป็นวิวชั้นสองนะคะ สระว่ายน้ำจ้ะ สระว่ายน้ำในห้องส่วนตัวเด้อพี่น้องผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเด้อ โรงแรมนี่ปกติราคาแพงอยู่จ้ะ แต่ช่วงนี้โควิดคือจังว่าล่ะ ถูก ใครอยากนอนโรงแรมระดับห้าดาว แนมเบิ่งไฮโซมาเลย แต่ตอนนี้ถูก